ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าเสียงเข้าประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา เออ จะมาเล่นเกมกันนะครับ ก็วันนี้ไม่ใช่สามเกมฟรีนะ อันนี้วันนี้ไม่ใช่สามเกมฟรีนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำสามเกมฟรีเวลา สองทุ่ม ยี่สิบนาทีนะครับ หรือผมอาจจะหลับก่อนก็ได้นะ ขอโทษที งั้นทำสัก สิบเก้าจุดยี่สิบก็พอละ เออ เดี๋ยวผมไปทำสามเกมฟรีพรุ่งนี้ แล้ววันนี้ก็อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าผมอยากจะเล่นอะไรอ่ะ คุณ คุณเห็นอะไรเขียวๆไหม เขียวเขียวดำดำ ขาวขาวๆอ่ะ ข้างหน้า นี่ครับ ผมจะเล่นเกมนี้ ซึ่งผมก็มาลองเล่นอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นให้ทุกคนดูเมื่อ ปีที่แล้วนะ แต่ผมเล่นไม่ได้อะ มัน ต้อง เหมือนจะต้องใส่ตังเข้าไปที่ YouTube ครับ แล้วมัน เล่นไม่ได้ครับ อาจจะไม่ว่าผมนะ ถ้า ถ้าผมแพ้
ใส่ช่องที่หัวตัวใจ
ก็ทีนี้ก็เจอสโมสรเนี่ยนะ วันนี้ก็จะมา แมนซิตี้พบกับทีมอะไรก็ไม่รู้นะ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ผมรู้แค่แมนซิตี้ แมนยู ลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล แล้วก็เบียรี่ อะไรต่อวะ แล้วก็แค่นี้ครับ แล้วก็นอริช แค่นี้แหละ ผมรู้แค่นี้แหละ ผมจะเล่นสิบห้านาทีเลยนะครับ ก็อาจจะยาวหน่อยนะคลิป
แล้วบอกโอมาใส่
ถ้ายาวเกินไปดูไม่ไหวก็
โอมาใส่
ไม่ต้องดู นะครับ แค่นั้นแหละ <laughs> ไปละ เริ่มเล่นเกม โอ้ย ผม ผมขอตัดนะ ขออนุญาตนะ ขอ ขออนุญาตตัดนะ ขออนุญาตตัดนะ โอเคครับ ผมตัดเรียบร้อยละ ก็ มาที่เกมกันเลย แมนซิตี้นะครับ ผมแปลชื่อไม่ออกนะ ผมไม่ค่อยอ่านภาษาอังกฤษ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ
ใจเจ้าดัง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 
โอ้โห เข้าเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับ นำครับ สบาย เสาใน เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ง่ายมากอ่ะ ขนาดเลือกเลือกทีมที่อันดับเท่ากันเนี่ย เนี่ยครับ เข้าไปเลย หนึ่งศูนย์เลย ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าลีกนี้มันลีกอะไร แต่ผมว่าน่าจะพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละ พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก พูดผิด เออ ไม่ใช่พรีเมียร์ลีก ก็ ลงคลิปช้าหน่อยโทษทีนะครับวันนี้ เพิ่งจะมา มารู้ว่าจะลงตอนนี้ <laughs> ก็พรุ่งนี้ก็ลงเวลาเดิม หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกัน หนึ่งทุ่มพรุ่งนี้ด้วย แล้วก็พรุ่งนี้จะมีสามเกมฟรีนะครับ ให้ทุกคนดูก็คือสามเกมที่เห็นในหน้าผมนั่นแหละ นั่นแหละ สามเกมนั่นแหละ คิดว่าจะนำสองศูนย์ไหม เรียบร้อยสองศูนย์นะครับ สุดยอด <laughs> ง่ายมากเลยครับสำหรับเกม ผมเล่นมาเยอะแล้ว ผมอันดับโปรแล้ว ผม professional แล้ว แหม เข้าสบาย ไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีเข้าไปแล้ว สองศูนย์ละ ไม่ถึงห้านาที ก็เล่นยากหน่อยนะ สำหรับคนที่หัดเล่น ก็มันน่าจะงงๆหน่อยครับ ดูข้างล่างสิ สุดยอดมาก เฮ้ย เข้าเรียบร้อยสามศูนย์ สุดยอด สามศูนย์ได้ไงก็ไม่รู้ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าสามศูนย์ว่าโกมันกากนะ <laughs> คลิปนี้มีคำหยาบ เตือนก่อน คลิปนี้มีคำหยาบนะ คลิปนี้มีคำหยาบเตือนเตือนก่อน เด็กที่อายุไม่ถึงแปดขวบนะ ห้ามดู
โอ้ไม่ไต่ช่อง
ไม่งั้นจะเอานำไปใช้กันก็ได้ โอ้ย สี่ศูนย์ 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 โอ้ย ล้ำหน้า มา เอาสี่ศูนย์สี่ จุดโทษเหรอ <laughs> จุดโทษนะ ยิงจุดโทษเข้า สุดยอด ผมน่ายิงฝั่งซ้ายนะ เพราะฝั่งซ้ายมันกว้างกว่า ก็ ไปฝั่งนี้ก่อน โอ้ เริ่มเล่นยากแล้วเว้ยจากที่สี่ศูนย์ เออ แปดนาทีผ่านไปแล้ว นำอยู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์ โอ้โห บอลโด่ง <laughs> สุดยอดเลยครับยิงเมื่อกี้นี่ ยิงฟรีคิกไง โคตรโด่งเลย ปั่นโค้งซะด้วย แต่บอลมันไม่โค้ง ปั่นโค้ง แต่บอลมันไม่โค้ง เฮ้ย เฮ้ย เข้า โอ้โหเซฟได้ โอ้โห แม่งปล่อยอ่ะ คือโกมันชอบปล่อย ไม่รู้เป็นอะไร เซฟบอลได้ปล่อย เซฟบอลได้ปล่อย คนอื่นเห็นมันก็ยิงเข้าไปหมดดิ ไอ้พวกนี้มันก็ยิงเข้าหมด ถ้าเซฟแล้วปล่อย โอ้โห ดูมันยิง เอ้ย ตัวซ้ำตัวซ้ำทันไหมทันด้วย ทันด้วย เอาแล้วห้าศูนย์โอ้โห ไม่ทัน ได้ไงครับ โอ้ เสียง เสียง ช่วย ช่วยเบาเสียงด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ เสียงมันดังโคตรเลย กี่นาทีแล้ววะ หกนาทีแล้ว หกนาทีผ่านไปนะครับ ตอนนี้ สิบเก้า ยี่สิบหกนะครับ ก็มีเวลาให้ดูด้วย อุ้ยจ่ายบอลสวยอ่ะ เอ้ย โอ้โห ไม่ยิงอ่ะ ยิงข้ามหัวเข้าแล้วน่ะ เฮ้ย โอ้ มันพักอกเลย อุ้ย ก็ผมเล่นมั่วไปหน่อยขอโทษทีนะครับ โอ้ย สี่หนึ่ง สุดยอดอะ สี่หนึ่งได้ไงวะ เออเลี้ยงหลบ เออเออ เออ ไม่ชอบทีมนี้ โอ้โห สี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งแล้ว โอ้โห อะไรวะ ยังยิงฟรีคิก โอ้ ชนคานนะไอเนี่ย ชนคานนะยิงเลย เฮ้ย อะไรวะ ก็ วันนี้ก็จะเล่นให้ จบ ครึ่งแรกพอ เพราะสี่สิบห้านาทีมันก็นานใช่ป่ะ สี่สิบห้านาที ผมนอนพอดีเลย
อย่าดูมินเนี่ยนอยู่ในนี่มืดเลย
ผม สี่สิบห้านาทีพอ ผมก็จะนอนแล้วล่ะ
ไม่ใช่มินเนี่ยนที่อยู่ในนี่ ก็นอน
สี่สิบห้านาที โอ้โห น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ผม น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดใน รอบเดือนนี้เลยนะ สี่สิบห้านาทีเนี่ย ผมลงได้เยอะสุดกี่นาที สิบสี่นาที น้อยสุดก็ หนึ่งวิ หนึ่งวิก็มี <coughs> หนึ่งวิก็มี ไม่เชื่อไปดูคลิปน้องหมาโชคดีได้เลย อุ้ย ติด อะไรวะ ติดได้ไงอ่ะ อืม อุ้ย ไม่ได้ อืม เฮ้ย จะเสียบกันแล้วเนี่ย อืม อืม โอ้ย เอาฟรีคิกสิครับ ปั่นโค้งโอ้โหตรงตัว แม่ขนาดปั่นโค้งน่ะอืมอืมอืม
อีกสองอันคืออะไรวะ
อืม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  อืม
อ๋อ
อืมอืม เฮ้ยเออเออสุดยอด ยิง
นั่นเช็ดตัวก่อน
จ่ายก่อนล่องวงโอเซฟ
ไปอาบปะ
แล้วยิง <laughs> ห้าหนึ่งห้าหนึ่งแล้ว
ไปปะ ไปปะ
แปดหนึ่งไม่ใช่แปดหนึ่งนะ
อีน้ำอีน้ำมานอนง่วงนอนเลยตรงนี้
ห้าหนึ่งแปด
อีน้ำ
ฮะ
มานอนง่วงนอนเลยตรงนี้
อัดคลิปอยู่ทำไม
ไปต้องเข้าอีน้ำคุณ
เพิ่งลงเนี่ย เพิ่งจะลง
มาเร็ว
ทำไมแม่
มานอนง่วงเลยตรงนี้
ไม่ได้ง่วง ลงคลิปอยู่เนี่ย
แลดูง่วงนอนนะเราอ่ะ
<coughs> หนูลงคลิป ไอ้
แม่ท้องอืด
หนึ่งทุ่มยี่สิบ
แม่ท้องอืดอ้วนแล้วเนี่ย
ก็ผม
ไปสัก
เจ็ดโมงเช้าผมไม่ลงนะผมลง ไอ้หนึ่งทุ่มยี่สิบ สำหรับเกมนะแต่ว่า
น้องน้ำไปไหลน้องน้ำไปไหล
หมาเรียนเก้าเอ้ยอยู่ตรงไหนครับ
ไปโรงเรียนดีกว่าแบบเนี้ย ภาคเก่งแบบเนี้ยไปโรงเรียนดีกว่า
นะ
แม่ลงชื่อแล้วนะเด็กชายนาราพัฒน์คงอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คงอยู่ไปเรียนออนไซต์ค่ะ
<laughs> เด็กชายนาราพัฒน์คงอยู่นะครับนั่นคือชื่อและนามสกุลของผมนะครับ
ไปเรียนออนไซต์
มันปั่นโค้งมันปั่นโค้งโอ้โหถอยหลังทำไมวะ อืมอุ้ยได้ได้ได้ อือได้บอล เอาหูยเซฟปล่อยปล่อยเซฟปล่อยโอ้โหอะไรวะ มันชอบเซฟปล่อยกันอย่างนี้ เซฟแล้วปล่อยไปไกลบ้าง
นี่ชิ้นนี้ดีสุดเสื้อเขา ข้างหลัง
เลี้ยงเออสุดยอดเอ้ยอะไรวะ ก็ใกล้จะจบครึ่งแรกเลยโอ้ยเดินเดินไม่ออกวิ่งไม่ออกไหม
กิ้งแล้วนะลูกนะ
สถานะวิ่งไม่ออก
ดูดิมองก่อนดิมองก่อนดิ
แล้วโอ้โหอะไรไม่รู้ ยิงไม่เข้ากรอบ อือหือ เฮ้ยบอลโด่งเอ้ยอะไรวะ
เป็นไงเด็กห้านิสัยดี
เอ้า ขอโทษ ตัวไม่เหลือง โดนไม่เหลืองเลย ฟรีคิกเลยลูกนี้
มา
เซฟได้
ไปอาบน้ำ
อู้นิดเดียว นิดเดียวจะเข้าอ่ะ
อาบน้ำไหมคะ
เอ้ยเออ
ไปอาบจะได้สบายไป
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ยิง ไม่ยิง ผมไม่ยิง
เอามา
วิ่งตามมันไปก่อนแล้วค่อยไปซัดหน้ามันทีหลัง ซัดหน้าเลย
หุยหุยหุย
ผมก็คิดอยู่จะทำสามเกมฟรีมันไหน
มันยังไงวะแม่เดินบ้าง
อีพีสองวันไหนอะ เดี๋ยวถ้าทำวันนี้มันก็จะนอนก่อนไง น่าจะไม่ทันเพราะสามเกมฟรีใช้เวลานานเนาะ เนี่ยเข้าแล้วหกหกหนึ่งแล้ว ก็สามเกมฟรีก็จะใช้เวลานานนะครับ ก็ต้อง ต่อยโอ้โห
โอ้ยนี่แว่นเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดในรอบเดือนจริงด้วย สิบสองนาทีผ่านไป โอ้ เอ้ยตั้งกี่นาทีแล้วเนี่ย เอ้ยเข้าอีกแล้วทุกคนโอ้โห เจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะสุดยอด ผมดูยังไงก็เข้าอ่ะ โอ้โห สุดยอด ถามว่าถ้ามีคนถามว่าหมายังเลี้ยงอยู่ไหมก็เลี้ยงครับ
เก่งมากเลย
ก็ยังเลี้ยงอยู่ตอนนี้ดื้อมากเลย
ชอบแกล้งเหรอ ชอบแกล้งเขาใช่ไหม
ถ้า อยากถามอะไรผมก็คอมเมนต์มาได้เลย นะถ้าถ้าถามว่าหมายังเลี้ยงอยู่ไหมผมก็เลี้ยงอยู่แหละ ตอนนี้โคตรดื้อเลย ผมไม่รู้จะแก้ปัญหามันยังไงฝึกยากมาก ฝึกฝึกยากมากยิ่งขอมือโคตรยากเลย ถามว่า เลี้ยงเพื่ออะไรถ้าจะถามว่าเลี้ยงเพื่ออะไร ก็เลี้ยงเพื่อความน่ารักและความสนุกครับ
ดูนู่นก่อนนู่นนู่น
ไม่ได้เลี้ยงเพื่ออะไรมากมายหรอก
นู่นไปไว้ตรงนู้น
ก็เลี้ยงเพื่อไว้กันขโมยอะไรบ้าง
เดี๋ยวนั่นมานะ เดี๋ยวเสียง
นะครับ นี่เป็นการเซฟออกเพราะฉะนั้นเราต้อง